สวัสดีครับ ผมวิทูลฮะบกเหยี่ยวข่าวและเหยี่ยวข่าวทีทีวีนะครับ ครับผมนะเอาอย่างนี้นะฮะ <coughs> แหมเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ย ก็ต้อง โยกไปเรื่อยนะฮะ ก็อย่างว่านะฮะมันเป็น นโยบายการหาเสียงนะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นเกี่ยวกับการที่ว่า เกิดอุทกภัยหรือว่าเกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆที่แจกไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นนโยบายการหาเสียงนะฮะ นโยบายการหาเสียงคือก็หมายความว่า ยังไงก็แล้วแต่ นะฮะ ถ้าหากว่าทำไม่ได้ ก็คือก็ ก็ไม่มีปัญหานะครับคือหาเสียงทำได้ก็ทำทำได้ก็ไม่ทำเพิ่มเกิดมีปัญหานะฮะสมมุติว่านะฮะ ถ้าทำได้ <coughs> ก็เป็นต้องทำ ทำว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาว่าเรา กระตุ้นเศรษฐกิจ นะฮะที่คุยกันมากระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่ว่า ช่วยเหลือ เกี่ยวโทษภัยหรือเกี่ยวภัยพิบัติการเดือดร้อนต่างๆไม่ใช่อย่างนั้นน่ะเราให้เป็นรายกลุ่มได้ อ่ารายกลุ่มได้จะให้เป็นบัตร ประชารัฐหรือว่าบัตรอะไรต่างๆ อ่าไม่มีรายได้รายน้อยอันนั้นได้ถ้าเป็นเกิดกับภัยพิบัติหรือทุกขภัยอะไรต่างๆนะฮะในเกิดเหมือนกับว่าจะเป็นไข้หวัดนกหรือเป็นเอ่อเกี่ยวกับ โควิดอะไรเงี้ยนะฮะเกี่ยว ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ฮะหรือไม่ตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าให้ช่วยเหลือคนที่ลำบากคนที่ยากไร้ แต่ละพื้นที่เกี่ยวกับน้ำท่วมน้ำอะไรเนี่ยอันนี้ได้นะฮะอันนี้คือว่าเลือกเป็นรายบุคคลได้ นะฮะ หรือว่าช่วยเหลือคนมีรายได้น้อยเช่น กรณี โควิด สิบเก้า นะฮะก็ช่วยเหลือคนมีรายได้น้อยนะฮะหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปก็เอาคนมีเงินเข้ามาตุ้นที่ประยุทธ์กระตุ้นนะถูกต้องนะแต่นี่ปัญหาเกิดที่ว่าไอ้ของเราเนี่ยที่ทำมาว่า กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะกำหนดไม่ได้เลยนะ จะบอกว่าเอาคนมีรายได้น้อย เอาคนเงินเดือนสองหมื่นห้ามีเงินฝากแสนขึ้นไปไม่ได้สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นอะไรเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยมันคนละเรื่อง กระตุ้นเศรษฐกิจว่าต้องเอาเงินมาใช้ ให้คนเขาใช้เพื่อจะมีรายได้ ขึ้นมา กระตุ้นขึ้นมาเพื่อจะให้มีกำไรขึ้นมารายได้ขึ้นมาอันนี้กระตุ้นเศรษฐกิจต้องได้กันหมดแหละฮะ ต้องใช้ในกระตุ้น เศรษฐกิจไม่ใช่มากำหนดว่ากระตุ้นเศรษฐกิจต้องมาใช้แล้วตำบลแต่อำเภอมันก็คนละเรื่องคุณให้ใช้ใช้จังหวัดนั้นนั้นอำเภอนั้นคนละเรื่องเอาให้อำเภอนั้นยังเล็กเลยครับอำเภอเนี่ยอำเภอเล็กๆเช่นอำเภอเล็กๆอ่ะ อำเภอแต่แต่แต่ละจังหวัดไม่ใช่ใหญ่นะบางจังหวัดก็เล็กอำเภอเล็กๆก็ไม่มีร้านหรอกครับต้องไป พอไปลงทีต้องไปขึ้นเงินนู่นอีกสองปีสามปีใครจะมีลงทุนก่อนล่วงหน้าไม่มีหรอกครับนะถ้างั้นก็ถ้าจะใช้เนี่ยก็ใช้เลย ใช้ทุกที่ไปเลยนะไหนกระตุ้นกระตุ้นไปเลยทุกที่ใครไปไหนไปเที่ยวไหนก็ใช้ได้ใช้ทุกที่เป็นกระตุ้นเศรษฐกิจได้กระตุ้นมาก ได้มากคือหน้าเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ได้เยอะเพราะอะไรฮะคนเอาเงินไม่ใช้นะมันจะผ่าน ไม่ใช้นะเพราะตำบลนั้นอำเภอนั้นนั้น ใช้ ยังไงอ่ะมันก็อำเภอเล็กๆไม่มีหรอกครับก็ไม่มีกี่ล้านคนแห่เข้าไปซื้อก็เต็มหมด ไปเกินนั้นก็ไม่ได้ผิดอีกมันก็ไม่ได้นะไปคิดได้ใหม่นะท่านนายก เศรษฐานะก็ดีคิดมาก็ดีแล้ว นะถ้าทำไม่ได้ก็ประกาศเลยว่าว่ามันเป็นนโยบายที่หาเสียง นะไม่ใช่เงินของเราเงินรัฐบาลรัฐบาลหาเสียงเมื่อทำให้ก็บอกไม่ได้ประกาศไปเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องใหญ่นะถ้าทำไม่ได้นะทำได้ทำ นะทำก็ทำอย่างนี้นะฮะที่ว่า แล้วผัดไปเรื่อยผัดไปเรื่อยไม่ว่ากันไม่มีเงินนะเงินไหนมาฮะก็ว่ากันไปนะหาได้ก็ทำแต่อย่าไปทำว่าจำกัดนู่นจำกัดนี้จำกัดตำบลจำกัดอำเภอนั้นไม่ได้หรอกครับทำก็ทำใช้ทั่วประเทศไปเลยนะใช้ทั่วเลยในประเทศไทยไปไหนใช้ได้นะฮะลองไปคิดดูนะครับไหนจะประชุมก็ลองประชุมมาดูนะฮะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ